แดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรันดีสีทอง ก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไป สุขาวดีรำไรเรียงดวงฤทัยสหายสุรา
นักดื่มเขาว่ากันยังไงคะ เหงาก็ช้าง อ้างว้างก็สิง ถูกทิ้งก็ลีโอ แต่ป้าว่าอย่างนี้ค่ะ ฟินก็สิง ถูกทิ้งก็ช้าง รมค้างก็ลีโอ หรือว่าแดงเดือดอดดื่ม ลืมทุกข์ก็ช้าง สร้างสุขก็สิง เศร้าจริงก็ลีโอ มาทำความรู้จักกับเรื่องเมาเมาสักนิดนึงนะคะศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างเช่นคำว่าเหล้าหรือสุราภาษาอังกฤษใช้คำรวมว่าแอลกอฮอล์แล้วก็ยังมีคำอื่นๆ รอบโลกให้รู้จักไว้ด้วยนะคะ จะได้ระวังตัว หรือจะได้รู้ที่ซื้อตามมาค่ะเหล้าขาวหรือว่าเหล้าโรงภาษาอังกฤษจะเรียกว่า rice whiskey rice ก็คือข้าวนั่นเองต้องออกเสียงตัว R ให้ชัด ถ้าออกเป็นเสียง lice มันจะกลายเป็นเห็บหมัดเหาไป เพราะฉะนั้นใช้ว่า rice whiskey ส่วน sake ก็คือสาเกซึ่งเป็น rice wine คำว่า spirit ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่หมายถึงเหล้านะคะ ความหมายจริงๆก็คือของเหลวระเหยที่ได้จากการกลั่นค่ะคำว่า booze เป็นคำที่ไม่เป็นทางการแปลว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ส่วนคำนี้เป็นคำที่ใช้แทนคำว่าแอลกอฮอล์บ่อยๆ ก็คือคำว่า liquor ซึ่งหมายถึงน้ำกลั่น หรือเหล้ากลั่นจำพวกบรันดี หรือวิสกี้ อุสาโท ต่างจากเหล้าองุ่นค่ะคำว่า brew ก็คือต้ม ต้มอะไรล่ะคะ ต้มเหล้าไง แต่ถ้าเป็นสแลงจะหมายถึงเหล้าและเบียร์ อีกคำหนึ่งยาวนิดนึง แต่ก็ควรจะเรียนรู้ไว้นะคะ intoxicating liquor คือน้ำเมาค่ะ Wine รู้จักกันแพร่หลายแล้วก็คือเหล้าที่หมักจากผลไม้ค่ะ Brandy ออกเสียง brandy brandy ก็คือเหล้าบรันดี Cognac คือบรันดีคุณภาพดีที่ผลิตในฝรั่งเศส ออกเสียงแบบฝรั่งเศสค่ะ Cognac มาพูดถึงตระกูลเบียร์กันมากค่ะ ตัวนี้ทำให้เปรี้ยวปากได้ดีนักแล แต่ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันฉุง่ายอ้วนง่ายมากเลย มาลองเรียนรู้คำว่าเบียร์ทั่วโลกจะได้สั่งได้ถูกนะคะ อันแรกเลยค่ะ ภาษาญี่ปุ่นบีรุภาษาอาหรับเบราภาษาจีนผีเจียว ภาษาลาวเบียร์ ภาษามาเลบีร์ภาษาเวียดนามเบีย ภาษาอิตาเลียน birra ภาษาฝรั่งเศส bière ภาษาเยอรมัน Bier ส่วนคำว่า ale เป็นคำที่ใช้กันมาตั้งแต่ดั้งเดิมจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็จะมีทั้ง pale ale ซึ่งแปลว่าเบียร์รสอ่อน mild ale เน้นมอลต์รสชาตินุ่มนวลดื่มง่าย ถ้าพูดถึงคำว่า bitter ก็จะหมายถึงเบียร์เหมือนกัน แต่เขาย่อให้สั้นลง ก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่า mild ale นะคะ ส่วนคำว่า ale house ก็จะหมายถึงร้านขายเหล้า บางทีเขาใช้คำว่า ale house แทนคำว่า pub ส่วนคำว่า lager มีต้นกำเนิดมาจากเยอรมนี มาจากคำว่า lagern หมายถึงการเก็บกักหมักจากมอลต์ข้าวบาเล่และ hops เบียร์ลาเกอร์เนี่ยมี character ที่สดชื่นและรสนุ่มนวลแต่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ค่อนข้างสูงค่ะ Shandy เบียร์ผสมมะนาวถูกใจสาวๆค่ะ Porters จะมีความขมของ hops มากกว่า Stout ส่วนเบียร์ดำอีกตัวหนึ่งก็คือ Stout เป็นเบียร์ที่ได้จากการหมักข้าวบาเล่ที่อบจนเกือบไหม้ร่วมกับมอลต์ก็เลยมีกลิ่นแล้วก็รสของมอลต์ค่อนข้างมาก มีรสหวานแล้วก็มีสีเข้มกว่า Porters ข้อดีก็คือว่ามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่อนข้างต่ำ จึงถือว่าเป็นเบียร์เพื่อสุขภาพค่ะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเหมือนกันก็คือแชมเปญผลิตจากเหล้าองุ่นขาวชนิดหนึ่ง ต้นกำเนิดอยู่ที่แคว้นชอมพาญในฝรั่งเศส ถัดมาก็จะเป็นเหล้าในแถบตะวันตกอย่างเช่นเบอร์บันเป็นเหล้าในอเมริกาค่ะ ตัวถัดไปกัวโรเหล้ากลั่นทำมาจากน้ำตาลอ้อย ผลิตขึ้นในประเทศละตินอเมริกา มีรสหวานเล็กน้อย กลับมาแถบนี้ค่ะอารักอารักเป็นแอลกอฮอล์ที่ผลิตในแถบอินเดียศรีลังกา แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำจากยางมะพร้าวหรืออ้อยที่หมักแล้ว แล้วก็มีแจมด้วยเมล็ดพืชหรือผลไม้ของประเทศต้นกำเนิดนั้นๆ บางครั้งเขาก็จะสะกดง่ายๆว่า arak หรือเรียกสั้นๆว่า rack ให้ทันใจนักดื่มเลยค่ะ rack Sherry ไม่ได้เป็นแค่ลูกเชอรี่นะคะ แต่เป็นเหล้าองุ่นที่มีแอลกอฮอล์สูงค่ะ เหล้าอย่างอื่นก็มีรัมมีจิน มีวอดกาวอดกาค่อนข้างแรง แล้วจริงๆ ในภาษาของรัสเซียวอดกาหมายถึง
Water.
water น้ำค่ะ หรือแม้กระทั่งในเมืองปรากเขาจะเรียกว่า voda voda ก็คือน้ำนะคะ แต่นี่ vodka 40 ดีกรีขึ้นไปเลยค่ะ ยังมีอีกค่ะ anisette เป็นเหล้าที่เจือรสของเมล็ดพืชชนิดหนึ่ง ส่วนตัวนี้แปลกนิดนึงค่ะ kumis เป็นเหล้าที่ได้จากการหมักนมอูฐ เอาละค่ะ เราได้เรียนรู้พอสมควรเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสุรา มาเรียนรู้คำอื่นที่เกี่ยวข้องกับการดื่มเหล้านะคะ aperitif เป็นการดื่มเล็กน้อยเพื่อการเจริญอาหารจำไว้นะคะเขาให้ดื่มเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะอันนี้กำลังจะเข้าไปสู่อาหารจานหลักของเขาค่ะ อย่าเพิ่งดื่มเยอะ เพราะถ้าคุณดื่มเยอะคุณจะ booze up คำนี้เป็นคำไม่เป็นทางการหมายถึงดื่มเหล้าเยอะมาก คำนี้ถ้าไม่ใช่สแลงก็จะหมายถึงผับ หรือว่าคนที่ดื่มเหล้ามากนั่นเอง Boozer นักดื่มค่ะ นอกเรื่องมาให้นิดนึงคำว่า whiskey ที่หมายถึงเหล้าวิสกี้เนี่ยนะคะ ถ้า whisk คำเดียวก็จะหมายถึงเครื่องตีไข่ ครีม หรือว่าไม้ขนไก่ Whisker หมายถึงไม้ขนไก่ หนวดเคราแล้วก็หนวดของสัตว์ ถ้า whisk away ก็จะหมายถึงปัดออกเบาๆ ป้าแถมสำนวนนี้ให้อีกสำนวนหนึ่ง ซึ่งคำว่า whisk away จะต่างจากคำว่าปัดออกเบาๆ ความหมายคืออะไรฟังให้ดีค่ะ I want to whisk away my guy I love. I want to whisk away my guy I love. ฉันอยากจะคว้าผู้ชายที่ฉันรักเอาไว้ ทีนี้เวลาที่คุณไปผับ ถ้าคุณเห็นกระดิ่งอยู่ที่โต๊ะเคาน์เตอร์ คุณอย่าได้เผลอไปสั่นมันเข้าล่ะ เพราะไม่งั้นคุณจะกลายเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงเหล้าให้คนทั้งผับในรอบต่อไปทันทีเลยค่ะ ลองดูไหมล่ะคะ
Come on.
เวลาที่เราไป hang out ไปปาร์ตี้กับเพื่อน เขาก็จะส่ง text ส่งข้อความมาบอกสั้นๆว่า BYOB ซึ่งก็คือ bring your own bottle นำขวดเหล้าของคุณมาเองด้วยนะ หรือว่าเขาอาจจะส่ง text มาสั้นๆ แค่ว่า beer นั่นก็หมายถึงว่าคุณสามารถนำเหล้าและเบียร์ที่คุณต้องการไปดื่มเองได้ด้วยค่ะ ส่วนคำนี้เป็น idiom ที่ป้าเคยสอนไปแล้ว เป็นคำที่เปล่งออกมาเวลาเมา เขาจะใช้คำว่า down the hatch down the hatch ซึ่งก็เหมือนกับบ้านเราที่บอกว่าหมดแก้ว 10 วิ และคำสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือคำว่า dry day dry day คือวันที่รัฐกำหนดไม่อนุญาตให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใด ๆ เลย ซึ่งก็อาจจะเป็นวาระต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดพิเศษ หรือว่าวันก่อนเลือกตั้ง และนั่นก็ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะคะ ต่างประเทศเขาก็มีเช่นกันนะคะวัน dry day เพราะฉะนั้นนัดกันให้ดีถ้าเกิดจะไปดื่ม ถ้าเขาพูดบอกว่าเฮ้ยวันนี้ dry day นะคะ แปลว่าวันนั้นคุณอดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันว่า dry day หรือจะมีบางคนเท่านั้นที่จะพูดชัดๆ ไปเลยว่า no alcohol day วันนี้พูดมากไปแล้วก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ป้าชักจะเปรี้ยวปากซะแล้วพูดเรื่องนี้เข้าไปเยอะ แล้วจะพูดเรื่องอะไรต่อนนั้นมาติดตามกันนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ฝึกฝนเพื่อพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย